สวัสดีค่ะ พบกับเดือนและ DuEasy นะคะ วันนี้เดือนจะชวนทำเจลใสแต่งหน้าเค้กหรือว่าคล้ายๆกับฟิลลิ่งแต่งหน้าเค้กนะคะ ส่วนผสมก็จะมีแป้งกวนไส้ ห้าสิบ กรัม น้ำตาล สามร้อยห้าสิบ กรัม น้ำ แปดร้อย กรัม น้ำมะนาว สาม ช้อนโต๊ะค่ะ และสีผสมอาหารตามชอบนะคะ นะคะ เราจะใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปในหม้อ แล้วก็คนให้แป้งและน้ำตาลละลาย แป้งไม่เป็นเม็ดค่ะ จากนั้นเราจะไปตั้งไฟกลางนะคะ กวนส่วนผสมทั้งหมดให้สุกใสค่ะ เมื่อเริ่มใส่แล้วนะคะ เราจะลดเป็นไฟอ่อนนะคะ แล้วก็กวนจนเห็นรอยตะกร้อชัดเจนค่ะ รอให้ส่วนผสมเย็นนะคะ เราก็จะมาแบ่งผสมสีตามชอบค่ะ จากนั้นเราจะบรรจุใส่ถุงบีบนะคะ เพื่อเตรียมแต่งหน้าเค้กได้ตามชอบเลยค่ะ ยากเลยนะคะ ก็จะได้เป็นเจลแต่งหน้าเค้กเป็นสีต่างๆ ตามชอบของเราเลยค่ะ อย่างบางสีเนี่ย สีเหลืองสีเขียวอาจจะไม่มีขายเราก็สามารถทำเองได้ ทำดูนะคะ ต้นทุนถูกกว่าซื้อฟิลลิ่งอีกค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ